ต่อไปนี้ได้โปรดอย่าเรียกว่าไซตามะธรรมดาให้เรียกข้าว่าไซตามะรวยรวยจัดๆเลยครับนะตอนนี้เพชรก้อนโตที่เป็นสิ่งของตอบแทนสำหรับไซตามะที่ช่วยเหลือในการวิ่งตามโจรวิ่งราวที่ขับ F1 นั้นวิ่งหนีอันนี้ก็เวอร์เกินนะแต่ว่าสิ่งของที่อยู่ในนั้นมันมีค่ามากเหลือเกินครับเพียงแค่ 10% ก็ทำให้ไซตามะนั้นร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐีและมีชีวิตที่สุขสบายตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้แต่ถ้าหากไซตามะรับไปก็ถือว่าไซตามะนั้นจะกลับคำพูดหรือกลืนน้ำลายของตัวเองที่บอกว่ามีงานฮีโร่เป็นงานอดิเรกเท่านั้นถ้าหากตัวของไซตามะรับไปเนี่ยก็ไม่ต่างจากฮีโร่บางคนที่เห็นผลประโยชน์ของตัวเองเข้ามาเป็นที่ตั้งในการเป็นฮีโร่เท่านั้นนะครับแม่ตรงนี้ก็น่าสงสารไซตามะเหลือเกินนะตรงนี้ก็มาดูกันครับว่าไซตามะจะกลายเป็นฮีโร่ที่ดีจริงๆในสายตาของพวกเราทุกคนหรือไม่หรือจะกลายเป็นฮีโร่ที่ไม่ดีในสายตาของพวกเรารับสิ่งของมีค่านั้นเพื่อสิ่งตอบแทนให้ตัวเองสุขสบายหรือไม่ฮะแม่ สงสารไซตามะรอเลยเพื่อนๆไซตามะจะเป็นฮีโร่ในอุดมคติจริงๆหรือไม่ถ้าหากเป็นแบบนี้พวกเรามาพูดคุยกันครับถึงประเด็นนี้ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เต็มทนแล้วเนาะแม่รอไม่ไหวจริงๆครับเพื่อนไปกันเลย ในวันพันแมนหมัดที่ 187 ถ้าจะให้พูดถึงความร่ำรวยของไซตามะก็จะมีอยู่หลายประเด็นด้วยกันครับที่จะทำให้ไซตามะนั้นมีฐานะขึ้นมาเดี๋ยวพวกเรามาไล่เรียงกันทีละอย่างครับว่ามีอะไรบ้างแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เพื่อนๆนั้นสนใจก็คงหนีไม่พ้นช่วงสุดท้ายของตอนครับที่ไซตามะนั้นไปช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งจากการถูกวิ่งราวโดย F1 นั่นเองครับมันมีของมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องนำรถที่มีความเร็วสูงขนาดนั้นมาใช้อย่างกับหนังเดอะฟาสต์กันเลยทีเดียวครับเร็วแรงทะลุนรกแต่สุดท้ายแล้วมันก็เร็วและแรงไม่พอที่จะหนีพี่ไซตามะหัวเม่งเม่งเปล่งประกายที่ทำหน้าปลื้มปิติดีใจในตอนสุดท้ายอย่างทุกคนที่สามารถนำกระเป๋ากลับคืนมาให้กับผู้หญิงคนนั้นได้ครับเห็นสีหน้าของไซตามะพวกเราก็อมยิ้มแล้วล่ะนี่ล่ะฮีโร่ตัวจริงซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ดีใจเช่นเดียวกันครับที่ไซตามะนั้นสามารถนำเพชรกลับคืนมาให้ได้ก็เลยให้รางวัลกับไซตามะครับ 10% กับของที่อยู่ในกระเป๋านั่นเองครับและผู้หญิงคนนี้ก็นำของมีค่านั้นออกมาให้ไซตามะครับเพียง 10% นั่นคือเพชรก้อนโตซึ่งถ้าหากคำนวณจริงๆแล้วนะคนที่มีความรู้เรื่องเพชรเนี่ยแล้วผมก็ไปสืบสอบมาแล้วครับว่าขนาดเท่านี้เลยมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ครับพัตีคร่าวๆมองด้วยสายตาของพวกเรามันจะราวๆประมาณ1,000 กะรัตครับซึ่งตีราคาตามเงินบาทในประเทศไทยเนี่ย1กะรัตจะมีมูลค่าราวๆ 80,000 ถึง 600,000 ครับขึ้นอยู่กับความสวยงามของเพชรด้วยตรงนี้ผมก็ไม่มีความรู้อะไรมากมายนะแต่ผมตีราวๆว่า1กะรัตเท่ากับ 300,000 บาทนั่นเองครับซึ่งมาคำนวณแล้ว 1,000 กะรัตที่ไซตามะจะได้ไปนั้นมีมูลค่าประมาณ300 ล้านบาททุกคน รวยไซตามะรวย ถ้าจะคิดเป็นเงินเยนของญี่ปุ่นก็ตีราวๆประมาณ 1,200 ล้านเยนนั่นเองครับแม่รวยจัดๆพูดตรงๆเลยนะแล้วถ้าไซตามะได้แหวนมาจริงๆครับไซตามะก็ถือว่ามีคฤหาสน์มีบ้านโตๆหลังโตๆมีคนรับใช้มีนู่นนี่นั่นได้เลยคือรวยและตรงนี้ก็ไขข้อสงสัยของใครหลายๆคนครับที่ต้องใช้รถ F1 มาขโมยกระเป๋าหรือวิ่งราวกระเป๋าเพียงผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นกระเป๋าเล็กๆเพียงแค่นี้มันมีมูลค่ามากพอที่จะต้องเช่า F1 มาขโมยเลยเหรอตรงนี้ก็ไขข้อสงสัยใครหลายๆคนแล้วครับเพราะพวกเรารู้แล้วครับว่าในนั้นมีเพชรและ 10% ของเพชรที่มอบให้กับไซตามะมีมูลค่าถึง 1,200 ล้านเยน 50% มีเท่านั้นนะครับถ้าเต็ม 100% ก็ประมาณ 12,000 ล้านเยนนั่นเองครับแม่ผมพูดไปก็ใจสั่นไปอะนะไซตามะกำลังจะรวยอะเนาะขอนอกเรื่องนิดหน่อยครับเพชรที่มีก้อนใหญ่ขนาดนั้นแล้วมาใส่ในแหวนเนี่ยในโลกของความเป็นจริงเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับเพราะว่าเพชรที่มีมูลค่าขนาดนั้นคงไม่มีใครที่จะกล้าซื้อได้หรือมันหาไม่ได้ก็มันหายากจริงๆอะนะอ่ะตรงนี้จบไปเรื่องเพชรนะครับถ้าหากเพื่อนๆมองว่ามันกะลัดเล็กกว่านั้นหรือประมาณ500กะลัดหรือไม่ถึง 1,000 กะลัดตรงนี้เพื่อนๆก็พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้ในตอนสุดท้ายครับก็แทบจะไม่มีเฉลยเลยว่าไซตามะนั้นรับเพชรนี้ไปหรือไม่แต่ก็มีข้อความเล็กๆครับว่าไซตามะนั้นลังเลอยู่แล้วก็ไม่อยากจะกลืนน้ำลายตัวเองครับในการรับเพชรนั้นก็เคยพูดเอาไว้ว่าเป็นฮีโร่เพียงงานอดิเรกแล้วก็เป็นฮีโร่ด้วยความจริงใจแบบนั้นนะครับไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆคืออารมณ์มาพูดกันเกินมาหลายตอนแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไซตามะจะรับเนี่ยมันก็คงเป็นไปบ่ได้ฮะและผมก็เชื่อว่าแฟนคลับที่ติดตามวันพันแมนมานานติดตามไซตามะมานานเนี่ยก็จะรู้ดีครับว่าภายในใจของไซตามะเนี่ยอยากจะได้แบบเต็มทนแล้วแต่สุดท้ายแล้วไซตามะก็คงปฏิเสธตามเรื่องตามราวนั่นแหละครับต่อให้ตัดจบแบบละครไทยไปก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วไซตามะก็ไม่รับเนาะเพื่อนๆหลายๆคนก็คงรู้ดีแล้วล่ะการที่ไซตามะจะรวยขึ้นมาเนี่ยพล็อตเรื่องมันจะเปลี่ยนไปเยอะเหลือเกินครับแทบจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยอยู่ดีๆไซตามะเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยพวกเราก็หลายๆคนก็ดูในฉบับวันแล้วใช่ไหมก็เคยอ่านในฉบับวันแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ยากเลยครับถึงแม้ว่าจะตัดจบแบบละครไทยก็ตามสุดท้ายแล้วไซตามะก็คงปฏิเสธครับตรงนี้ผมก็เดาไว้ก่อนนะครับแต่ในตอนหน้าอยู่ดีๆไซตามะรวยขึ้นมาแล้วเกิดอะไรบางอย่างตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะคืออาจารย์จะหักดิบหักบทตัวเองแบบนั้นพวกเราก็จะงงกันไปใหญ่เลยนะแล้วก็อาจจะมีความคิดสงสัยระหว่างเนื้อหาฉบับวันกับฉบับอาจารย์มูราตะนั้นอาจจะเป็นคนละเนื้อหากันก็ได้ครับตรงนี้ก็พูดกันเล่นๆนะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนอกเรื่องอีกแล้วแต่ความเป็นจริงเนี่ยเพื่อนๆแฟนคลับหลายๆคนรอติดตามตอนที่คิงปะทะกับอตอมิคซามูไรซะมากกว่าเนาะถ้าตามไทม์ไลน์จริงๆแล้วมันควรจะเป็นหมัดที่187นี่แหละแต่อยู่ดีๆอาจารย์วันและอาจารย์มูราตะก็มีบทแทรกเข้ามาครับทำให้แฟนคลับอย่างพวกเราเนี่ยต้องอดใจรออีกครั้งหนึ่งครับน่าจะมาในตอนที่188ครับการปะทะกันสุดยิ่งใหญ่ระหว่างคิงกับอตอมิคซามูไรและลูกศิษย์ของเขา ผมว่ามีลากยาว 2-3 ตอนละตรงนั้นผมชอบนะถ้าหากลากยาวแบบนั้นหรืออาจจะเป็นตอนเดียวจบเหมือนกับต้นฉบับตรงนี้ก็ไม่รู้ครับแต่ในฉบับภาพสวยเนี่ยชอบขยายเนื้อเรื่องแต่ถ้าจะขยายก็ขยายตอนคิงกับอตอมิคซามูไรไปอีกนิดหน่อยก็ยังดีครับตอน2ตอนเลยก็ได้ครับผมชอบไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็กด9ตามมาแล้วกันนะครับว่าชอบเหมือนกันทิ้งท้ายด้วยการพูดอีกหนึ่งประเด็นครับผมคงไม่ได้พูดถึงการเล่นการพนันของไซตามะนะและถ้าหากไซตามะนั้นไม่มาช่วยผู้หญิงคนนี้แล้วไปจัดการกับมนุษย์ประหลาดผมเชื่อว่านอกเหนือจากที่ไซตามะเดิมพันเอาไว้เนี่ยไซตามะน่าจะได้อันดับขึ้นคลาส S เลยก็ว่าได้ครับเพราะดูลักษณะของมนุษย์ประหลาดตัวนี้แล้วน่าจะอยู่ในภัยพิบัติที่มากกว่าระดับปีศาจด้วยซ้ำไปนั่นคือระดับมังกรครับเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นระดับมังกรที่เวอร์วังอลังการงานสร้างและในครั้งนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยถ้าหากไซตามะเป็นคนจัดการตุ้มเดียวจบเนี่ยผมเชื่อว่าขึ้นคลาส S ได้อย่างแน่นอนครับแต่ก็โชคร้ายนะคนอย่างไซตามะนั้นมันก็ต้องมีเรื่องอะไรที่มาขัดเอาไว้ตลอดครับแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็ได้เห็นการตัดสินใจที่ดีของฮีโร่คนหนึ่งก็แล้วกันเนาะนั่นคือพี่ไซตามะหัวไม่เม่งเปล่งประกายที่ไม่ได้สนใจชื่อเสียงครับและก็ไม่ได้สนใจเงินทองช่วยด้วยจิตใจที่เอื้อเฟื้อน้ำตาไหลพรากและในรายงานนั้นก็มีทัตสึมากิครับที่มาจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวนี้ที่ตัวใหญ่ยักษ์ขนาดนั้นครับฮีโร่คลาส A คงจัดการไม่ได้หรอกต้องพึ่งฮีโร่คลาส S ระดับสูงอย่างทัตสึมากิที่รักของคุณต้านี่แหละและสุดท้ายก็จบแบบ happy ending ไซตามะน้ำตาไหลพรากอีกแล้ว <laughs> ผมนี่ย้ำบ่อยๆนะเห็นสีหน้าไซตามะผมก็ยิ้มครับส่วนเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยและถ้าหากใครฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับ